เวรแนวชายแดนไอยุทธการที่จะตีจะบุกไม่ต้องครับ เอาว่าเขาบุกเราเข้ามา มันปะทะกัน น้องรีบถอยเลยครับ รีบถอยออกบริเวณนั้นเลยครับที่รีบถอยไม่ใช่ว่าเราแพ้นะ ไม่ว่าเราเสียเปรียบนะครับ ถอยออกมาเพราะเป็นพื้นที่รัศมีของ ลูกแตกจากเครื่องบินรบ นะครับ และ เราก็เป็นมนุษย์ด้วยกันนะพี่น้อง เราไม่อยากให้พี่น้องทหารหรือประชาชนพลเรือนเนี่ย ต้องสูญเสีย แม้แต่ทหารเขมร เราก็ไม่อยากให้สูญเสีย นะครับ ท่านหาทางหนีออกจากพื้นที่เถอะครับ ท่านหาทางหนีออกจากพื้นที่เถอะครับ ผมรู้ว่าเขาบังคับให้ท่านมา ลุกลาน ให้ท่านมาตรึงกำลังแนวชายแดนท่านถอดเครื่องแบบหนีข้ามแดนมาเลยครับ มาทำงานประเทศไทยนี่ นะครับมาทำงานประเทศไทยนี่ ประเทศไทยเดี๋ยวนี้ถ้าเข้าท่านเข้ามาแบบผิดกฎหมายเนี่ย เขาจัด อนุญาตให้เป็นกรณีพิเศษนะ พี่น้องชาวเขมรก็มาทำงานในประเทศไทยหลายแสนคนแล้วนะครับหลายแสนคนแล้วท่านถอดเครื่องแบบขว้างทิ้งเลยนะครับ นะครับไม่ต้องเอาข้าวหลามติดมาด้วยนะครับเข้ามาทำงานประเทศไทยส่งเงินกลับไปให้ครอบครัว ลูกเมีย พ่อแม่ที่อยู่ในประเทศเขมร ดีกว่า นะครับ มันรวยแต่ ชนชั้นนำชนชั้นปกครอง พวกนายพลเห็นออกคลิปลงสื่อโซเชียลบ้านโอ้โห ใหญ่กว่าวัดอีกใหญ่กว่าศาลาวัดอีกนะครับ กินดีอยู่ดีพวกท่านก็อดอดอยากอยาก เงินเดือนก็น้อย นะฮะ แล้วท่าน คิดว่า เวลาเกิด ปะทะกันจริงๆท่านคิดเลยว่าทหารไทย จะไปปะทะกับท่านด้วยข้าวหลามประจำกายอ่ะไม่ใช่ครับประเทศไทยมันมีเครื่องบินรบเยอะ นะครับมีเครื่องบินรบเยอะมันบินฟืดเข้าไปไอ้บังเกอร์คูเลตที่ท่านขุดเนี่ยมันก็หนีไม่รอดแล้ว นะฮะมันก็หนีไม่รอดแล้ว นะครับ ก็ลองคิดดูนะครับผมไม่ใช่มา ชักนำ หรือมาพูดให้ท่านเสียขวัญนะครับ แต่ถ้าไทยบุกเข้าไปยึดดินแดนเขมรสิ ผมรู้ว่าเลือดรักชาติของชาวกัมพูชาเนี่ย ตุยกันเป็นล้านคนล้านคนมันยังยอมเลยนะครับ แต่นี้มันไม่ใช่เลย ไทยไม่ได้ไปลุกลานท่านเลย นะครับ แต่ผู้ใหญ่ เขาอยากจะได้ ความนิยมทางการเมือง นะ สมเด็จฮุนเซนท่านอยากได้ ความนิยมในตัวท่าน ก็สั่งท่านมา ลองคิดดูเถอะครับ นะครับ เมื่อเช้า ท่านรองภูมิธรรมก็บอกว่า คุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วสรุปคร่าวๆว่าคุยกับทางเขมรไม่รู้เรื่องแล้ว เขาไม่เอาด้วยที่ไปเจรจานะฮะ ก็บอกให้ทหารเพิ่มกำลังได้แล้วพร้อมป้องกันอธิปไตยนะครับ ทหารเขาพร้อมอยู่ก่อนแล้วครับ พร้อมก่อนที่ท่านจะสั่งนะครับ ท่านรองนายกภูมิธรรมในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ท่านก็พยายามทำหน้าที่ท่านนะผมก็เข้าใจ ผมก็เข้าใจท่านนะครับ ที่ท่าน เรียกเขมรมาประชุมที่ในค่ายทหารเนี่ย พวกเราก็ไม่ต้องไปด่านะครับว่า เสียฟอร์ม เสียฟอร์มไปคุยกับมันทำไม ไม่ไม่โดยส่วนตัวผมมองจากใจผมนะไม่เสียฟอร์มแล้วครับ เราโทรเรียกเขามานะครับ ให้มาประชุมในเขตประเทศไทยนะ แต่ถ้าเราถึงกับนั่งเครื่องบินไปลงประชุมกับเขาที่เมืองหลวงเขา ไอ้อย่างนี้เสียฟอร์ม นะครับ แต่นี่ เราเรียกเขามานะครับเรียกรัฐมนตรีกลาโหมเขมร เรียกผู้บัญชาการทหารบก ของเขมรมาคุยในประเทศไทยนะครับมาคุยในประเทศไทยนะครับผมก็มองว่า ท่านรองภูมิธรรมไม่เสียฟอร์มนะครับเรา ถ้าทำอะไรดีเราก็บอกว่าดีนะครับถือว่าท่านทำหน้าที่ท่านแล้วท่านก็พยายามจะเจรจานะครับ ท่านพยายามเจรจาอยู่ในกรอบจำกัดนะครับและเขมรนี่ เขานักเลงนะ ถ้าเกิด เราปิดด่าน ปึ้งปุ๊บนะ เขาอาจจะยึดกิจการของคนไทยที่ทำมาค้าขายในกัมพูชา หรือยึดทรัพย์ของ นักการเมือง ในกัมพูชาพวกนี้ก็ตาเหลือกสิ เอาเงินไปฝากเขาไว้เนี่ยฝากไว้ในประเทศไทยก็ไม่ได้เดี๋ยวปปงปปช ดี เอส ไอ จะไปตามยึดทรัพย์เวลามีเรื่องมีราวนะครับแล้วก็ เขาต้อง พยายามพูดง่ายๆต้องเลี้ยงเขมรเขาไว้ไว้เป็นประเทศที่เอาไว้หลบหนีคดี นะครับใครมีคดีอะไรก็หนีไปในเขมร ก็ถือว่าปลอดภัย นะครับ เพื่อเหลือเพื่อขาดนะครับเพื่อเหลือเพื่อขาด แต่ผมว่ามันต้องมีมาตรการจริงๆครับการปิดด่านไม่ใช่ว่าปิดถาวรนะครับ ปิดให้เขารู้ว่า ท่านมา เกเรกับเราอย่างเงี้ย เราปิดด่าน เราปิดด่านก่อนนะครับปิดด่าน ปิดด่านผลกระทบเกิดขึ้นแล้วครับไม่ให้ส่งน้ำมันออกไปน้ำมันที่เขาจะใช้ขนส่งใช้ในประเทศเขาขาดแคลน นะครับ ทุกวันนี้มันก็ยังค้าน้ำมันเถื่อนกันอยู่ ค้าน้ำมันเถื่อนอยู่นะครับ รับน้ำมันบอกจะมาเข้าคลังที่ แถวพระประแดง แม่นวนไปขายเขมรน่นนะครับ ทางตำรวจน้ำทางทหารเรือต้องไม่ให้น้ำมันเข้าทางทะเลไปที่เขมรแล้วครับ แล้วเราก็ปิดด่านเรา ปิดปุ๊บก็ห้ามส่งน้ำมัน นะครับปิดไม่ให้คนข้ามไปเล่นบ่อนการพนัน บ่อนการพนันนี่สำคัญมาก คนไปเล่นคนไทยทั้งนั้นถือว่าเป็นรายได้หลักของ เขาเลยนะครับเป็นรายได้หลักของเขาเลยนะครับ เขาจะเดือดร้อนมากครับเพราะขาดรายได้ขาดรายได้ยิ่งนานวันไปก็นะครับ ไม่ให้คนข้ามไปเล่น แต่ ปิดยังไม่ได้ปิดสนิทครับ ประชาชนชาวบ้าน ร้านค้าที่เขาจะต้องข้ามไปข้ามมาอะไรนี่เราก็อาจจะผ่อนผันให้ได้ ใช้ดุลพินิจผ่อนผันให้ได้ นะครับ แต่ว่าผมว่าไม่น่าคบหรอกครับถ้าเกเรอย่างเงี้ยนะครับปิดไปเถอะครับ ปิดไปเลยนะครับปิดไปเลย เขาจะแก้ลำก็คือ บอกจะยึดทรัพย์ ยึดกิจการ คนไทย ที่ไป ทำธุรกิจในกัมพูชา ยึดก็ยึดไปครับ ไม่ใช่ของชาวบ้านตาดำๆอย่างพวกเราครับ เป็นของนายทุนที่ไปลงทุนไม่กี่คน บ่อนคนไทยไปลงทุนก็ กำไรแล้วนะครับ กำไรแล้ว นะครับ เยอะแยะหมด บ่อนเต็มแนวชายแดนไปหมดนะครับ เราไม่ได้ว่าปิด มันต้องคุยกันให้รู้เรื่องก่อนนะฮะมันต้องคุยกันให้รู้เรื่องนะครับ ตรงนี้รัฐบาลยังไม่กล้านะครับ ยังไม่กล้า ที่จะปิดด่านนะครับ ปิดแล้วก็คุยกันครับ การเจรจาดีกว่าการรบ แต่ในเมื่อคุณ มาตั้งธงว่า ไม่คุยกับเราอย่างนี้มันก็แย่นะครับ มันก็แย่ครับมันก็แย่ ครับต้องตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตครับเหมือนทำ ทำที่ แม่สอด นะครับและได้ผลเงียบสงบ ครับเงียบสงบ ตอนที่เราไปทำนี่ก็โดน จีนบีบมานะเราโดนจีนบีบมานะครับ รัฐมนตรีจีนบินมาประเทศไทยนะครับมาบัญชาการนะครับ ไอ้ท่านบอกว่าตัดอินเทอร์เน็ตมันจะได้เล่นเน็ตด่าเราไม่ได้ไม่ใช่ครับ ไอ้พวกเว็บพนัน ที่โกงคนไทยหลอกคนไทยนะครับพวกเว็บพนันต่างๆพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่อยู่ในเขมรทั้งนั้น นะครับอยู่ในเขมรทั้งนั้น ต้องตัดด้วยครับ ตัดอินเทอร์เน็ตด้วย ตัดน้ำตัดไฟไปนะครับ และแรงงานไทยเนี่ย ยังไม่ต้องจับส่งกลับหรอกครับ ถ้าเวลาจะรบต้องทำศัตรูให้โดดเดี่ยว
ปูกระเบื้องนะคะปู
ต้องทำศัตรูให้โดดเดี่ยว
เหมือนกระเบื้อง
นะครับผู้นำเขาเป็นคนสั่ง เขาไม่ได้ชอบผู้นำเขาแล้วครับเขากลัวเขาเดือดร้อน เราดีกับประชาชนคนเขมรครับท่านอย่าเพิ่งไปเกลียดนะครับ เออคุณทำงานในประเทศไทยส่งเงินไปอะไรไป ไม่ว่านะครับแต่เจ้านายคุณเนี่ยมันไม่ดีมารังแกเราลบก็ลบกันไปนะครับ แต่ถ้า ใครที่มีพฤติการเป็นไส้ศึก หรือหัวรุนแรง ดูถูกคนไทย นะครับ ยุให้เกิดการแตกแยกก็จิกเป็นลายตัวไปจิกเป็นลายตัวไป เท่ากับว่าเรามีคนเขมร อยู่ในความดูแลของประเทศไทยเนี่ย ถึง สองพัน กว่าคนเอ้ยสองแสนกว่าคนต่ำๆนะครับสองแสนกว่าคนนะครับ สองแสนกว่าคน นะครับ สองแสนกว่าคนเนี่ย พวกเนี้ยผมมองว่าเขาเกลียดนะครับเขาเกลียดผู้นำเขานะครับ ทำให้เขาเดือดร้อน สองพวกเนี้ยอยู่ในประเทศไทยถ้าเขาไม่กลับเนี่ย เขาเหมือน จะพูดยังไงให้มันเพราะหน่อย เขาเหมือนตัวประกันที่อยู่ในประเทศไทยเลยนะ เขาเหมือนตัวประกันที่อยู่ในประเทศไทยแต่ว่า เราไม่ทำอย่างนั้นละครับเราเป็นคนที่มี คุณธรรม แต่ถามว่าตัวประกันระดับสองแสนคนเนี่ย ผู้นำเขมรเขาไม่ฟังแล้วครับ ก็ขนาดเขมรแดงคนเขมรด้วยกันยังตุยไปตั้งสองล้านกว่าคนนะ นะครับ ใช่ผมโดยส่วนตัวผมสงสารแรงงานไทยนะเขาก็เสือกกระสนมาทำงานเพื่อจะส่งเงินไปที่บ้านเขา นะครับ เพื่อจะส่งเงินไปที่บ้านเขา ถ้าคิดจะรบต้องทำศัตรูให้โดดเดี่ยว นะครับ และรุกรบจบเร็วนะครับ ชายแดนปะทะกันป้องแป้งป้องแป้ง นะครับ ผมเชื่อว่าภายใน สองนาทีสามนาทีเนี่ยเขากดปืนคอใส่เราแน่พวกนี้ชำนาญใช้ปืนคอ อาร์ พี จี นะครับปืนใหญ่เขาเนี่ยไม่เกินสิบนาที ลงแน่นะครับ ยิงมั่วนะครับ จะหลวดหลายลำกล้องก็กดแล้วแฟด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 เข้ามานะครับ ไม่เป็นไร หมอบให้นิ่ง ค่อยๆถอยคลานถอยคลานถอยมาครับคลานถอยมานะครับ เครื่องบินลบไปแล้วครึ้ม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  เงียบ นะครับเงียบ นะครับเงียบเลย ผมประเมินสถานการณ์อย่างนี้นะครับ แต่ไม่ต้องไปโฉบแค่ลำสองลำนะไปเป็นฝูงบินเลยมีมันร้อยลำก็ไปร้อยลำเลยบินไปเหมือนโชว์วันเด็กอะ ฟืดไปหย่อนคลิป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 มาเนี่ยนะครับ ปราสาทเขาพระวิหารเราไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกอยู่แล้วนะครับเกิดมีการปะทะกันจริงเนี่ยกำลังภาคพื้นดินเนี่ยต้องขับไล่ เขมรออกไปและยึดปราสาทเขาพระวิหารเข้าไว้นะครับ ปราสาทเขาพระวิหารเป็นของไทยศาลโลกตัดสินว่าเป็นของกัมพูชาเราไม่ยอมรับอำนาจศาลโลกก็ยึดก่อนนะครับ ผมมองว่าเดี๋ยวจีนก็มาไกล่เกลี่ยนะครับ มาไกล่เกลี่ย ไกล่เกลี่ยว่าให้หยุดกันจีนเป็นประเทศมหาอำนาจนะครับเป็นพี่ใหญ่ จีนก็จำเป็นต้องคบประเทศไทยครับ นะครับ ประเทศไทยถ้าจีนไปช่วยเขมรเราก็ไปร้อยเปอร์เซ็นต์กับอเมริกาเลย นะครับไปร้อยเปอร์เซ็นต์กับอเมริกาเลยตอนนี้เรานี่มันยังไปกับจีนก็ได้กับอเมริกาก็ได้แต่เขมรเขา ถวายหัวให้จีนแล้วไงนะครับ มันก็เป็นอย่างนั้นครับ ท่านนายก อุ๊งอิ๊งก็ไม่ไม่ต้อง ผมแนะนำนะผมผมแนะนำครับไม่ได้เกลียด ไม่ได้ว่าท่านนายกนะครับท่านนายกเป็นผู้หญิง ให้ท่านรองภูมิธรรมเล่นบทบาทไปนะครับ ไม่เสียหายครับไม่ไม่มีความจำเป็นต้องตอบตอบสื่อนะครับ บอกเกี่ยวกับเรื่องความมั่นคง เกี่ยวกับเรื่องการป้องกันอธิปไตย นะครับ มอบ ให้ท่านรองภูมิธรรม ซึ่งถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้วผ่านโลกมาเยอะแล้วนะครับตอบคำถามสื่อนะครับ ท่านนายกไม่ต้องไม่ต้อง ตอบสื่อนะฮะไม่ต้องตอบสื่อนะครับบอกว่าเรื่องนี้ได้มอบให้ท่านรองภูมิธรรม ดำเนินการแล้วนะครับ ก็จะดีนะฮะจะดีนะครับบางทีเรื่องการทหารเรื่องละเอียดอ่อนฮะ เด็กมันมาบรีฟให้ฟังลูกน้องมาบรีฟให้ฟังมันก็บางทีฟังไม่เข้าใจ พูดผิดยุทธวิธีหน่อยก็ จะทัวร์ลง นะฮะ ให้ท่านรองภูมิธรรมนะฮะ ท่านภูมิธรรมก็ ถือว่ามีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์ อายุท่านเยอะแล้วนะครับ พี่น้องแนวหลังนี่ยังส่ง อาหารการกินไปให้ได้นะครับ ไปช่วยแนวหน้านะครับไปช่วยแนวหน้านะครับ การเจรจาดีกว่าการรบครับ การเจรจาดีกว่าการรบครับแต่ว่าในเมื่อคุยกันไม่รู้เรื่องก็ต้องตรึงกำลังเงี้ยนะครับ ผมว่า ถ้าเขารุกเข้ามาเราก็ต้องผลักดันออกไปนะครับ เขมรเจ็บหนักแน่ครับ เพราะว่าดูอาวุธยุทธภัณฑ์แล้ว เราเหนือกว่าเขามากนะครับเครื่องบินรบเราเนี่ย มีหลายร้อยลำ ของเขามีลำเดียวนะครับจะขึ้นได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เขาคุ้มครองน่านฟ้าเขาไม่ได้เลยนะครับ เขาคุ้มครองน่านฟ้าเขาไม่ได้เลยนะครับ ก็ท่านมากลางเองอะนะครับเราไม่ได้ไปหาเรื่องเลยเราก็อยู่ของเราดีๆอย่างนี้นะครับ และคนไทยนี่แปลกนะ ยามดีๆฟาดกันเองนะครับ ทะเลาะกันเอง แต่เวลามีข้าศึก ศัตรูบุกเข้ามานี่แม่นรวมหัวกันเลยนะ นะครับมันรวมหัวกันเลยนะครับบริบททางการเมืองตัดทิ้งไปนะครับ ตัดทิ้งไป นะครับ ท่านนึกถึง ชาวบ้านบางระจันทีครับ นึกถึง ท้าวสุรนารีสิแม้แต่เป็นสุภาพสตรีนะครับ นึกถึงคุณหญิงโมคุณหญิงมุกสินะครับนี่คือหัวจิตหัวใจของคนไทยนะครับ เราไม่ยอมแล้วครับมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกาะกูดเกาะอะไรนะครับเราไม่ยอมครับ ข้อตกลงเดิมมันมีอยู่แล้วนะครับ มันต้องมาคุยกันผมเองจากใจผมนะไอ้พื้นที่ทับซ้อนเนี่ยผมก็อยากจะแบ่งกัน ให้รู้เรื่องไปนะมันจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันไปยันรุ่นลูกรุ่นหลานนะครับ ไม่นั้นทะเลาะกันตาย ไทยยึดแผนที่ อย่างหนึ่งเขมรยึดอย่างหนึ่งมันก็ทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้น นะครับ และไทยเนี่ยไอ้คนที่มีหน้าที่รับผิดชอบก็ไม่ ไม่รู้จักเรียกร้องให้มีการแก้ไขนะ มีเรื่องแล้วถึงจะออกมาโวยวายกัน ตอนนี้แผนที่ทาง Google เนี่ย เส้นเขตแดนที่ไอ้ Google เนี่ยมันเขียนให้เราเนี่ย ฝรั่งมันลากเส้นเขตแดนให้เนี่ย มันยังผิดเลย นะครับ เราก็ต้องเรียกร้องไปทาง Google Map หน่อยว่าที่มึงลากเขตแนวชายแดนเนี่ยมันผิดโว้ย นะไอ้ Google แม่งก็ไปเอาแผนที่ที่ฝรั่งเศสลากให้อีก นะครับ ท่านท่านลองไปดูสิท่านว่างๆเนี่ยลองไปเปิดดู Google Map สิแผนที่ประเทศไทยกับเขมรนะ นะครับ มันยังลากไปแบบไอ้ที่ฝรั่งเศสทำเขาไว้อะนะฮะ เราก็เห็นเป็นเรื่องเล็กน้อย และถ้าไอ้เรื่องนี้ไปศาลโลกเงี้ย ไอ้ฝรั่งที่มันเป็นไอ้ไอ้ ผู้พิพากษาศาลโลก มันก็ดู Google Map มันก็บอกว่าเอ้ยนี่ประเทศไทยผิดนี่ว่าไปลุก ดินแดนกัมพูชา ใครรับผิดชอบก็ไม่รู้นะครับผมไม่ได้รับผิดชอบผมก็ชาวบ้านคนหนึ่งนะครับออกมาพูด ได้แค่นี้นะครับ ออกมาพูดได้แค่นี้ ท่านลองดูแผนที่ที่ Google นะครับ อ้าว Google ลากเส้นผิดนะท่านลองเปิดดูสิ และใครมีหน้าที่ที่จะประท้วงล่ะ นะครับ ใครหน้าที่ที่ไปบอก Google มึงลากผิดนะ